哎呀，你如何解情难断？ Just want to touch the heart, say something. We're so close, but you can't 'Cause you are. Yeah. ครับสวัสด right mm ีท hmm. so the ุกคนนะครับที่อยู่ในรุ่นวันนี้นะครับก็วันนี้ก็เป็นครั้งที่3แล้วนะครับแบบวินิจฉัเซนดี้ของเราเอาวันนี้ก็ดีใจมากเขาก็น่าถึงเต็มมากต้องขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่มาในวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาอยดีกว่าครับเดี๋ยวเพลงต่อไปเนี่ยเพลงของเพื่อนสาวของผมที่ราพูดต่อไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว